อ่าก็วันนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมก็จะมาสรุปนะครับ อันนี้คือบอลลูนบอย ไอตรงเนี้ยครับ นะครับแป๊บนึงครับ มันเป็นแค่ฉากหลังครับเห็นไหมครับ นะฉากหลังนะครับเห็นเต็มตาเลยนะ นะครับ นะครับฉากหลังนะครับ เนี่ยบอลลูนบอยแล้วมันใส่วัวมาครับ ผมสรุปได้เลย เพราะมันคือบอลลูนบอย ดูดิครับ มันเป็นแค่ฉากหลังครับ มันเหมือนปูนนะครับ เป็นปูนที่ อยู่ข้างหลัง แต่มันทำให้เหมือนเป็นตัวนะครับ ผมก็ เวอร์ๆอยู่เลยทำไมมัน งงงๆอะงงงๆเลยอะงงงงงงเลย ตอนแรกก็นึกว่าเป็นตัวทำไมตัว แล้วมันมีพุงออกมาแค่นี้ เพราะมันเป็นบอลลูนบอย นะครับ